วันนี้ออกไปใช้ชีวิต ก็ คงจะเหมือนกับไป ทำแบบทดสอบ นะวันนี้ให้ไปทำแบบทดสอบอย่างตั้งใจทำนะโยมและพยายามเลือกข้อที่มันถูกที่สุด บางทีมันก็มีข้อให้เราเลือก นะกขคง แต่บางคนไม่มีทางเลือกจริงๆมันไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆเหมือนกันนะโยมบางทีบททดสอบของชีวิตจริงมัน ไม่รู้ว่า ถ้าคนไม่เคยเจอกับตัวเนี่ยจะจะตอบได้ไหม บางทีกขคง มองมองดูแล้วมันผิดทุกข้อเลย ก็มี หลายคนอยู่เคยอยู่ในภาวะแบบนี้มาก่อนก็คงจะรู้ดีว่าการถูกทดสอบในแต่ละวันมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดเลย แต่มันมันคงต้องมีมันคงต้องมีที่ถูกที่สุด มันอาจจะต่างจากข้อที่ผิดเนี่ยสักนิดหนึ่ง จริงๆนะโยมโดนทดสอบกันมาเยอะเนี่ยก็ต้อง ต้องพยายามแยกแยะนะเราพยายามใช้สติในการคัดกรองในการตรวจสอบว่า ไอ้ที่ผ่านมาทุกวันทุกวันเนี่ย เราเลือกผิดไปตั้งหลายอย่าง แล้ววันนี้เวลาพอเราไปโดนทดสอบใหม่ เราอย่าปล่อยให้เขาทดสอบเราฝ่ายเดียวสิโยมเราทดสอบเขากลับไปมั่ง <laughs> จริงๆนะทดสอบเขากลับไปบ้าง ทดสอบไอ้ข้อสอบนั่นแหละ มันเจอเรื่องแปลกๆดีนักใช่ไหม นะเราพยายามทำดีแต่มันไม่ดี สมดังที่เราได้ทำนะเราก็ลองลองทำดีในรูปแบบใหม่ ทดสอบมันกลับไปใหม่ มันมีวิธีตั้งเยอะแยะ วันนี้ก็คงจะไปเจอบททดสอบกันทุกคนทุกคนเหมือนเดิม และบททดสอบบางบททดสอบมันก็มีกขคงให้เราเลือกและบางทีมันก็รู้สึกมันมันผิดกับทุกข้อเลย แต่มันมันต้องมีข้อที่ที่ถูกที่สุดแน่ๆและบางทีมันไม่มีกขคงให้เลือกด้วยมันเป็น คำตอบที่จะต้องเป็นข้อเขียน ยิ่งดีเลยถ้ายิ่งเป็นข้อเขียนยิ่งดีเขียนให้มันออกมาถูกที่สุด นะกขคงนี่คือถ้ามันผิดแล้วมันผิดเลย นะถ้าไปเลือกข้อใดข้อหนึ่งแต่ถ้าเป็นข้อเขียนที่เป็นคำตอบที่เป็นข้อเขียนเนี่ยอย่างน้อยละมันก็ มันก็มีถูกบ้างในในการที่เราเขียนตอบไป งั้นวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปเจอบททดสอบที่มันมีช้อยให้เลือก หรือว่าเป็นบททดสอบที่เป็นข้อเขียน พยายามเขียนให้มันดีที่สุดถูกที่สุดแหละ นะ โดนใครมาทดสอบโดนเหตุการณ์อะไรมาทดสอบ ก็พยายามตอบให้มันถูกที่สุด ไม่เลือกชนนะโยมไม่เลือกปะทะไม่เลือกใช้ความรุนแรง ไม่เลือกเก็บเอามาคิดจนฟุ้งซ่าน ชีวิตวุ่นวายเพราะความคิดของตัวเองเนี่ยอย่างเนี้ยไม่เอา นะวันนี้ไม่รู้จะไปเจอบททดสอบอะไรกันบ้างก็ทดสอบมันคืนไปบ้าง <laughs> อย่าให้เขาทดสอบเราฝ่ายเดียว นะไม่เอานะต้อง ใช้สติให้เยอะๆ ตั้งสติกำหนดปัจจุบัน เห็นความเกิดดับให้มากๆมันก็ธรรมดาโลกนี้ก็ไม่มีใครไม่มีไม่มีใครไม่ถูกทดสอบ คนที่เก่งๆที่ผ่านโลกมาได้ก็ถูกทดสอบมาเยอะ ขอเป็นกำลังใจให้นะโยมนะวันนี้สู้ชีวิตกันต่อไปบททดสอบไหนก็ขอให้ตั้งใจ ทำคำตอบให้ถูกที่สุด อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สาธุ วันนี้ขอให้เราทุกท่านได้ไปใช้ชีวิตเปลี่ยนโทสะเปลี่ยนโมหะ ให้เป็นอุตสาหะก็ดีเหมือนกัน เห็นคลิปนี้แล้วก็น่ารักดี เมื่อขนมเค้กหล่นไป แทนที่จะเกิดโทสะ เกิดโมหะ เกิดการฟาดฟันกัน ก็กลับเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ในการที่จะได้นั่งทานขนมเค้ก กับพื้น ลูกๆก็คงจะสนุกไปด้วย ว่าป๊าป๊ากับมาม่า คิดดีจังเลย เปลี่ยนจากภาพเดิมๆที่แทนจะนั่งบนโต๊ะก็มานั่งกับพื้น สุขสันต์วันเกิดกัน นี่คือวันเกิดที่ดีคือเกิดความคิดใหม่ๆ โดยเฉพาะให้ตนเองได้เห็นและให้คนในครอบครัวคนในองค์กรได้เห็น ว่าเราสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เปลี่ยนโทสะโมหะให้เป็นอุตสาหะ ชีวิต อาจจะไม่ได้ชนะใครแต่ได้ชนะใจตัวเองแบบนี้บ่อยๆก็ชื่อว่า นี่แหละกำลังสร้างบารมี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการคิดดีของเราทุกคน เจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นเศษไม้ที่ถูกถากทิ้งไปก็ทำให้นึกถึงว่ากว่าเราจะทำอะไรสำเร็จกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยมีเศษที่เราต้องทิ้งเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน กว่าจะผ่อนบ้านกันได้จบสักหนึ่งหลังกว่าจะซื้อรถกันได้สักคันหนึ่ง ไม่รู้ว่าโยมต้องทิ้งเศษสายตาคนไปเท่าไหร่ เขาดูถูกว่าเราจะผ่อนรถหมดไหมเขาดูถูกว่าเราจะผ่อนคอนโดได้ไหมเขาดูถูกว่าจะส่งลูกเรียนจบได้ไหมลูกเรียนจบก็เหมือนกับบ้านนกที่พระอาจารย์กำลังทำบ้านนกที่จะติดตามต้นไม้เนี่ย ก็ทำให้นึกถึงว่ากว่าจะสำเร็จหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างมันมีเศษสายตาเศษคำพูดคำจาเศษคำดูถูกเหยียดหยามเศษสารพัดจะเศษมากมายที่เราจะต้องถากทิ้งไปเพื่อเอาสาระจริงๆคือสิ่งนี้ กว่าจะสำเร็จกันสักเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าเราจะต้อง แกล้งมองข้ามสุดท้ายก็ต้องหอบทิ้งไป หอบทิ้งสายตามันมีอยู่จริงสายตาที่ดูถูกดูแคลนคำพูดคำจาที่เหยียดหยามดูหมิ่นก็ต้องหอบทิ้งไปเศษเศษอารมณ์ของเราเองเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นไกลตัวเอาแค่ตัวเองว่าเราก็ต้อง พยายามเอาเศษอารมณ์เหล่านี้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปไม่รู้ว่ามันมีเศษมากมายเท่าไหร่กว่าจะสำเร็จกันสักหนึ่งเรื่องกว่าจะมีครอบครัวที่ดีกว่าจะมีงานการทำที่ดีลูกหลานประคับประคองตัวเองได้มีงานมีการทำทุกอย่างสำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างหนึ่งอย่าง ต้องทิ้งเศษต่างๆไปเท่าไหร่เศษคำด่าเศษคำติฉินนินทา กันแนะกันแหนเศษต่างๆเหล่านั้นขอให้มองให้เป็นแค่ว่ามันเป็นเศษ แต่ถ้าหากว่าคนฉลาดก็จะเอาเศษมาประกอบในการที่จะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะพิจารณาต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจเห็นเศษไม้ก็ทำให้นึกถึง เศษอะไรหลายๆอย่าง ที่จำเป็นต้องทิ้งไปเพื่อให้ได้บางอย่าง ที่สมบูรณ์แบบกลับมา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ อายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้ง บริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ บัดนี้ท่านทั้งหลายได้ตั้งเจตนาแล้ว นะหลังจากนี้จะไปตักบาตรพระที่อื่นจะไปทำบุญกับเด็กพิการกับผู้สูงอายุคนป่วยคน ผู้สูงวัยติดเตียงนะโรงพยาบาลสงเคราะห์ หน่วยงานต่างๆที่เป็นภาค